ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันนะครับกับวันที่ 1 เดือนมิถุนายนนะครับเป็นช่วงกลางปีเลยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปพิเศษนะครับ Special Live เลยนะฮะว่า ทองคำสรุปตั้งแต่ต้นปีจนถึงกลางปีให้ดูเลยนะครับว่าทองคำเนี่ย ทิศทางทองคำจะเป็นแบบไหนนะฮะโดยเราจะบอกถึงเรื่อง Elliott Wave นะครับซึ่งเป็นเทคนิคกราฟขั้นสูงนะครับมาบอกเลยว่าตอนนี้ทองคำเนี่ยอยู่ในคลื่นไหนและทองคำเนี่ย กำลังจะปรับฐานหรือขึ้นต่อนะครับคลิปนี้เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะ1 ปีเราทำ2 ครั้งเลยนะฮะระหว่างช่วงครึ่งปีและช่วงปลายปีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าทองคำตอนนี้เนี่ยอยู่ในคลื่นไหนครับไปชมกันเลยครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกราฟทองคำในรายเดือนนะครับ ทองคำในรายเดือนนะฮะ เมื่อวานที่ผ่านมานะฮะได้ปิดแท่งนะฮะในรายเดือนเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นไปตามคาดของทีมเราเลยนะฮะว่าทองคำเนี่ย ได้ปิดแดงนะครับและก็ลักษณะแท่งเทียนนะครับได้ปิดเป็นแบบ Shooting Star นะครับนี่เลยฮะเห็นไหมฮะ จะมีไส้ยาวๆนะครับบริเวณนี้นะครับแล้วก็ได้ปิดเนี่ย แนวนี้นะครับเห็นไหมฮะทานโทษครับแนวนี้นะฮะเห็นไหมครับก็คือทองคำนะครับ ได้ปิดอยู่เหนือบริเวณไม่เหนือนะฮะอยู่ต่ำกว่าบริเวณแท่งเทียนเหล่านี้นะฮะบ่งบอกว่าทองคำเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีแรงนะครับ ปิดเป็น Shooting Star แบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่มีแรงนะครับหมายว่าทองคำเนี่ย ได้รับสัญญาณของสัญญาณแบร์แล้วนะฮะในรายเดือนนะฮะค่อนข้างที่ชัดเจนไหมครับทองคำเนี่ยมีไฮที่สูงขึ้นนะครับ แต่ว่า ทองคำ RSI และ Stochastic มีโลที่ต่ำกว่านะครับบ่งบอกว่าเป็นสัญญาณของสัญญาณของตลาดหมีนะครับเห็นไหมฮะนี่คือ Shooting Star นะฮะที่เรา บอกกันเมื่อกี้นะครับ แท่งนี้ฮะแท่งเมื่อวานนะครับเห็นไหมฮะบริเวณ วงกลมสีขาวบริเวณนี้นะครับเป็นแบบ Shooting Star ดูเหมือนว่าทองคำเนี่ย ขาขึ้นนะฮะค่อนข้างที่จะไม่สวยแล้วนะครับ และบวกกับนะครับว่ามีข่าวนะครับว่านักลงทุนเนี่ยเพิ่มหนักต่อการคาดการณ์ที่ว่าเฟดนะครับจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนนะครับหลังจากที่อเมริกาเนี่ยเปิดเผยตัวเลขรับสมัครเพิ่มงาน เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นการ สวนกระแสนะครับของวิเคราะห์นะครับโดยข้อมูลจาก CME Group นะครับบ่งบอกว่านักลงทุนเนี่ยให้น้ำหนักถึง 66.4% นะฮะที่ เฟดเนี่ยจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะฮะ 0.25 สู่ระดับ 5.25 ถึง 5.50% นะฮะในประชุมที่ 13 ถึง 4 มิยอที่ จะถึงนี้นะครับ เลยบ่งบอกว่าตอนนี้เนี่ย ทองคำนะครับ น่าจะอยู่ในสถานะของหมีนะฮะ มองว่าทองคำเนี่ย อาจที่จะขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณนี้นะครับในรายเดือนนะฮะแล้วน่าที่จะ ลงต่อนะครับ เป้าในรายเดือนนะฮะ นี่ครับบริเวณแถบสีแดงเลยครับ ทองคำนะครับน่าที่จะขึ้นไปทดสอบที่แนวนี้นะครับ แนวเส้นสีแดงนะครับก็อยู่ที่บริเวณแถว 1,980 เหรียญถึง 1,990 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะ 1980 ถึง 1990 นะฮะมองว่าแนวนี้เนี่ย เป็นแนวต้านสำคัญ ของรายเดือนนะฮะมองว่าทองคำเนี่ย น่าที่จะมีโอกาสลงต่อนะครับ ในเดือนนั้นค่อนข้างที่จะไม่สวยแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมาวิเคราะห์ทางด้านของ Elliott Wave นะครับเดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับ หลายๆท่านเนี่ยสอบถามกันเข้ามามากมายเหลือเกินครับว่าทองคำตอนนี้ซื้อได้หรือยังนะครับคลิปนี้เนี่ยต้อง ชมกันเลยนะครับ นี่ฮะ ทองคำนะครับตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะอยู่ในของ Elliott Wave นะฮะขอนับตรงนี้ดูแล้วกันนะครับว่าตรงนี้เนี่ยนี่เลยฮะ ตรงนี้เป็นคลื่น1นะฮะนี่คลื่น2นะครับและนี่คลื่น3ทั้งหมดนะครับ และขออนุญาตเปลี่ยนสีให้ดูนี่คือคลื่น4นะฮะที่เราอยู่ปัจจุบันนี้นะฮะ คลื่น4นะฮะ A B C D และกำลังลงมา E นะครับมองว่า ตอนนี้นั้นเราอยู่ใน ฝั่งของ คลื่น4นะครับซึ่ง เป็นส่วนของ contracting triangle นะครับ เรากำลังอยู่ในคลื่น4ทำ A B C D E นะฮะ อยู่ในส่วนของ contracting triangle นะครับ ซึ่ง บริเวณนี้เนี่ย คิดว่า เป็นคลื่น4และจะขึ้นต่อจบเป็นคลื่น5นะฮะแต่ว่าน่าจะปรับฐานกันอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ นี่คือกราฟในรายเดือนนะฮะที่ผมและทีมงานเนี่ย ทำให้ท่านดูนะครับเดี๋ยว ขอใส่ตัวเลขให้ดูก็ได้ครับนะครับ อันนี้1นะครับ อันนี้2นะครับ นี่3นะครับ แล้วก็นี่ A นะครับ นี่ B นี่ C นี่ D นะครับและบริเวณนี้นะฮะคิดว่าน่าจะเป็น E นะครับตามนี้เลยนะฮะนี่คือสรุปภาพรวมทั้งหมดในรายเดือนนะครับว่าบริเวณนี้เรากันอยู่ในคลื่น4นะครับ และถ้าเกิดว่าลงมาแนวรับสำคัญเนี่ยทองคำเนี่ยก็จะสามารถกลับกลายเป็น ขาขึ้นต่อในคลื่นที่ 5 ได้นะครับมองว่า MACD นะฮะน่าที่จะ บริเวณนี้นะฮะน่าที่จะ ลงมุดด้านล่างต่อ อีกสักเล็กน้อยนะฮะเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงให้เป็นคลื่น 4 อย่างสมบูรณ์นะฮะ น่าจะเป็นแบบนี้ครับนี่ฮะ นะครับและกลับกลายเป็นคลื่นที่ 5 ต่อนะครับ นี่คือภาพรวมๆหลักๆของทองคำในรายมันนะฮะในรายเดือนนะฮะภาพรวมทุกอย่างเลยว่าทองคำเนี่ยตอนนี้น่าจะใกล้ปรับฐานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทองคำกันต่อในรายสัปดาห์นะครับทองคำในรายสัปดาห์นั้น ก็นี่เลยครับ ตามนี้นะฮะก็มองว่าทองคำสัปดาห์นั้นก็ ตอนนี้นั้น indicator ต่างๆนะครับบ่งบอกว่าหมดแรงนะฮะหมดแรงแล้วนะฮะมองว่าพายุกำลังจะเข้านะฮะทองคำนะฮะน่าจะเล่นอยู่ในกรอบบริเวณนี้ด้านบนสีแดงนะฮะเห็นไหมครับ วงกลมสีเหลืองเนี่ยครับ น่าจะเล่นอยู่ range นี้นะฮะคิดว่าเป้าการชน technical rebound ของทองคำนะครับ อาจจะอยู่ที่บริเวณสูงสุดนะฮะผมให้ที่บริเวณ 1990 ถึง 2,000 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ แนวนี้เนี่ย น่าที่จะชนแล้วก็มีล่วงนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า histogram กับ signal line นะฮะค่อนข้างที่จะเป็น crack นะฮะมีรอยแยกเข้ามาแล้วนะฮะบ่งบอกว่าภาพใหญ่ๆ indicator ตัวหลักเนี่ยบอกว่าทองคำอยากจะปรับฐานนะครับแค่นั้นเองนะครับรวมถึง stochastic RSI ต่างๆก็บอกว่าทองคำเนี่ยอยากปรับฐานอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตรงกับหัวข้อเมื่อกี้นะฮะในส่วนของ Dead Wave ว่าน่าจะลงต่อในคลื่น A B C D แล้วก็ E นะครับ เมื่อกี้ที่คุยให้ดูนะครับน่าจะลงต่อ E นะครับ แค่นั้นเองครับนี่คือเป้าการทำงานในการปรับฐานในส่วนของ Technical Graph นะครับมองว่าบริเวณเส้นสีขาวบริเวณนี้ น่าจะชนแล้วไม่ผ่านนะครับบริเวณ 1,990 เหรียญโดยประมาณนะฮะและนี่คือภาพรวมหลักๆในรายใหญ่ๆนะครับทั้งรายมันรายสัปดาห์นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเจาะย่อยนิดหนึ่งในราย day แล้วกันนะครับหลายๆท่านเนี่ยสอบถามกันเข้ามาว่าแล้วราย day ล่ะ เป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ราย day นะฮะก็มองว่าได้ผ่านแนวต้านระยะ ที่ไม่เคยผ่านมาได้เมื่อหลายวันก่อนเลยนะฮะนี่เลยฮะ แนวต้านราย day นะฮะเห็นไหมครับแนวนี้เลยนะฮะเพิ่งผ่านมาได้นะครับแล้วบ่งบอกว่า Indicator ต่างๆเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณเป็นสัญญาณของ bullish นะฮะหรือว่ามีแรง rebound เท่านั้นเองนะครับมองว่าทองคำนะฮะ ไม่น่าจะผ่านบริเวณนี้ไปได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีขาวนะฮะจะได้เห็นชัดๆนะครับอยู่ที่บริเวณเท่าไหร่ฮะเป็นเป้าบริเวณนะฮะในการทำ technical rebound นะครับคิดว่าไม่น่าผ่านไปได้นะฮะอยู่ที่บริเวณ 1,990 เหรียญเช่นเดียวกันนะครับบริเวณเส้นสีขาวแนวนี้นะครับมองว่าเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ หรือภาษาที่เราใช้กันนะครับในทีมเราเรียกว่าภูเขาน้ำแข็งนะครับภูเขาน้ำแข็งก้อนนี้เนี่ยดูว่าน่าที่จะ ผ่านไปยากเหลือเกินครับนี่ฮะเห็นไหมฮะภูเขาน้ำแข็งนะครับที่ทางทีมเรา ทำไว้นะครับคิดว่าภูเขาน้ำแข็งนี้ค่อนข้างที่เป็น solid mountain นะฮะหรือภูเขาที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ ชนบริเวณ 1,990 เหรียญคิดว่าน่าจะมีร่วงครับน่าจะลงต่อได้นะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นแนวต้านสำคัญและก็ถ้าเกิดว่าดูในภาพใหญ่ๆในรายสัปดาห์รายมันแล้วเนี่ยดูว่าทองคำเนี่ยน่าที่จะอยากปรับฐานลงต่อใน ตัว E นะฮะซึ่งเป็นการปรับฐานนะครับโดยทางกราฟเทคนิคนะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะฮะคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ครับรบกวนช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับเพราะว่าทีมเราเนี่ยตั้งใจนะครับที่จะทำคลิปดีๆทุกท่านนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าอยากที่จะมีผู้รู้ปรึกษาด้านการลงทุนทองคำแท่งนะฮะติดต่อทางทีมงานเทพกรตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ